วิ โอ้โหสวย ท่านผู้ชม ได้หนูทองนะ แพงอยู่ โอ้โห 2,000 หรือเปล่า โหดอยู่ ตอนนี้กำลังแตกหรือเปล่าพี่หนูอะ ระดับซุปเปอร์แล้วนะคะ 2,800 ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเกม Fortune Mouse นะคะ หรือเกมหนูนำโชคนะ หรือหนูโชคลาภนั่นแหละ ก็เป็นเกมของค่าย PG นะคะ ใครที่สนใจอยากจะลองก็มาลองดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คอมเมนต์ให้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน ได้หรือเสียไม่ซีเรียสเลย ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้ทำตาม ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้ ตอนนี้นะคะ เรามีสูตรจาวิทรุ่นใหม่ แล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์เรามีทั้งสูตรทั้งกลุ่มก็คือมี 2 อย่าง ก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มอยากจะรับสูตรก็ติดต่อเลยสอบถามแอดมินเลย 2 อย่างนี้คือให้ฟรี ไม่เสียตังค์สักบาทสักแดงเดียวเลย เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมเลยดีกว่านะ ขอโฟกัสที่เกมกันก่อน ไป เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูว่าตอนนี้นะคะ พี่หนูจะแจกหนักหรือเปล่า เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทสูงสุดถึง 5,000 เดี๋ยวเราจะเล่น bet 20 แล้วกันนะคะ เพื่อนๆ ไปหมุนเลยนะคะ เอาใจช่วยนะ เฮ้ยจะโดดหรือเปล่า จะโดดหรือเปล่า พี่หนูโหดหรือเปล่าอะ เหมือนจะเกลือหน่อยนะ จะโหด ไหม จะแตกไหม อูสวยเพื่อนโดด เรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะได้สักกี่บาท ไป ถั่วเหรอ ไม่เอาถั่ว เฮ้ย เอ้า วิ โอ้โหสวย ท่านผู้ชม ได้หนูทองนะ แพงอยู่ โอ้โห 2,000 หรือเปล่า โหดอยู่ ตอนนี้กำลังแตกหรือเปล่าพี่หนูอะ ระดับซุปเปอร์แล้วนะคะ 2,800 เฮ้ย ใช้ได้ ไม่เกลือ แตกหนักขนาดนี้แล้วเราก็ต้องปรับ bet ขึ้นสัก 1 เท่าปะ30 หรือ 40 ดี อีก 1 เท่าก็คือ 40 นะคะ ไป หมุนต่อ เฮ้ย เฮ้ย รอบนี้ก็โดดไวมาก ปรับ bet ปุ๊บโดดเลยอะ่ะ เฮ้ย มันก็ได้ของเขาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะแตกหนักหรือเปล่า เท่านั้นเอง เฮ้ย โอ้โห อันนี้เต็มเต็ม โอ้ my god แตกโคตรหนักอะ่ะ ก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อน โอ้โห อย่างโหด ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ 4,000 บาทด้วยพี่น้อง ถือว่าเกมแตกใช้ได้นะคะ อ่ะ bet 50ดูนะคะ มันจะเป็นยังไง bet 50อุ้ย สวย เท่าไหร่ 1,000 บาทนะคะ ก็ใครสนใจอยากจะลองก็มาลองดูได้ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ให้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันเพื่อนๆ อุ้ย โดดอีกแล้ว เฮ้ย รอบ3แล้วนะ รอบ3แล้วนะ จะได้อะไรนะ อุ้ย วาย โอ้โห ส้ม ไม่เป็นไร 250 เครียดเลย มาถึงจุดนี้ได้ไง ไปต่อไม่รอแล้ว อุ้ย ได้อะไรอะประทัด 150ยังไงไปต่อ 50อุ้ย สวย โอ้ โหดนะ โหดนะ ระดับเมกะ เอาละท่านผู้ชม มันระยะพยะค่ะ เอ้ย มันระยะพยะค่ะ โอ้โหเพื่อน 5,000 บาท โอ้ my god มันก็แตกหนักของเขาอยู่นะ หนูนำโชควะสั้น 13,000แล้วอะ ไปต่อไปต่อ ดูดิว่าจะไปต่อมันจะแตกหรือเปล่า อุ้ยโดด โดดหรือเปล่า อ้าวไม่โดด 300 ขอสัก 15,000อะ ตอนนี้อยู่ 13,000แล้ว ถ้าโดดรอบนี้ก็แตกหนักก็พอแล้วกัน แต่ไม่รู้มันจะแตกหนักหรือเปล่า โอ้โห หนูทองมาบ่อยมาก อันนี้รอบ4แล้วนะ คือมันโดดบ่อยเกิน หรือเกมมันจะบั๊กก็ไม่รู้ ก็ต้องมาลองอะ ไม่ลองไม่รู้จริงๆนะ อันนี้น่าจะได้ 5,000 หรือเปล่าท่านผู้ชม ก็พอ อ้าว 5,000 เป๊ะนะคะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ ใครที่อยากจะลองก็มาลองดูได้ ไว้เจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย